ความกตัญญูฟังดูเป็นเรื่องง่าย ๆ นะครับ แต่รู้ไหมครับว่าคุณธรรมข้อนี้เนี่ยเป็นเหมือนเสาหลักที่ค้ำจุนสังคมเรามาตลอดเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบทเรียนอมตะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผ่านนิทานชาดกโบราณเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆครับ เคยลองคิดตามกันเล่นๆไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคนที่เคยซื่อสัตย์ภักดีกับเรามาตลอดชีวิต พอแก่ตัวลงกลับถูกเราทอดทิ้ง นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในสมัยพุทธกาลเลยนะครับ เริ่มจากเสียงร้องทุกข์ของคนไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเป็นเสียงของช้างเชือกหนึ่งที่ถูกลืมครับ โอ้โห ลองนึกภาพตามนะครับ ช้างพังตัวหนึ่ง ชื่อว่าภัททวดี ที่แบบหมดหนทางแล้วจริง ๆ ถึงขนาดต้องไปกราบทูลขอความเมตตาจากพระพุทธเจ้าด้วยตัวเองเลยนะครับ นี่มันไม่ใช่แค่การร้องทุกข์แบบธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันเป็นเสียงของความเจ็บปวด จากความภักดีที่ถูกลืมครับ ชีวิตนี่มันพลิกผันจริง ๆ นะครับ จากที่เคยรุ่งโรจน์สุดๆ ในวันวาน กลายมาเป็นความลำบากในบั้นปลายชีวิต ชะตากรรมของนางภัททวดีนี่น่าเศร้ามาก จากช้างส่งคู่บารมีของพระราชา กลายมาต้องไปเดินหาอาหารกินเองในป่าคนเดียว แน่นอนครับว่าพอพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่อง ก็ไม่ได้นิ่งดูดายเลย พระองค์เสด็จไปเพื่อทวงความยุติธรรมคืนให้กับนางช้างภัททวดี แต่ว่าการช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นของบทเรียนที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นไปอีกครับ เพราะพระพุทธองค์ไม่ได้แค่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้าเท่านั้น แต่พระองค์ทรงใช้โอกาสนี้สอนบทเรียนที่สำคัญมากๆ ซึ่งมีรากฐานมาจากเรื่องราวในอดีตชาติอันไกลโพ้นเลยทีเดียว พอพระพุทธองค์ตรัสประโยคนี้ออกมา ก็เหมือนกับการเปิดประตูย้อนเวลาเลยครับทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย เรื่องแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนี่นา และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของนิทานชาดกที่เป็นหัวใจของเรื่องราวในวันนี้ นั่นก็คือเรื่องทัฬหธรรมชาดกครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาย้อนเวลากลับไปพร้อมๆกัน สู่ยุคของนครพาราณสีที่เคยรุ่งเรืองในอดีต ที่ซึ่งเรื่องราวของความภักดีและการตอบแทนบุญคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในอดีตกาลนานมาแล้วนะครับ พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นอำมาตย์ที่ฉลาดหลักแหลมมาก คอยรับใช้พระราชาพระนามว่าทัฬหธรรม ซึ่งพระองค์เนี่ยมีช้างศึกคู่ใจอยู่เชือกหนึ่ง ชื่อว่าโอทิยาธิ เป็นช้างที่เก่งกาจมาก ไม่เคยแพ้ในสนามรบไหนเลยครับ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ จากฮีโร่ในสนามรบ กลายมาเป็นทาสลากดินเหนียว คือชีวิตมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย นี่คือชะตากรรมที่น่าเศร้าของโอฏฐิยาธิ ช้างศึกที่เคยนำชัยชนะมาสู่บ้านเมือง แต่พอแก่ตัวลง เรี่ยวแรงถดถอย ก็กลับถูกลืม ถูกทอดทิ้ง แต่ในความมืดมนนั่นเองนะครับ โอฏฐิยาที่ก็ยังมองเห็นแสงสว่างรำไรอยู่บ้าง เขาเลยเอาความทุกข์ทั้งหมดเนี่ยไปร้องเรียนกับพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นอำมาตย์คือฝากความหวังสุดท้ายไว้ที่ท่านเพียงผู้เดียวเลย พระโพธิสัตว์ก็ไม่รอช้าครับนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระราชาทันที และด้วยความกล้าหาญท่านก็ถามคำถามที่ตรงไปตรงมา แต่ทรงพลังมากๆ เป็นคำถามที่ทำให้ทุกคนในท้องพระโรงต้องเงียบกริบไปเลย แล้วคำตอบของพระราชาก็คือ การยอมรับความจริงที่น่าอายออกมา พระองค์ยอมรับตรงๆเลยว่าได้ยกช้างผู้ภักดีเชือกนั้น ให้ช่างปั้นหม้อไปแล้วจริง ๆ ซึ่งก็เท่ากับการยืนยันว่า ความอยุติธรรมนี้เกิดขึ้นจริง และตรงนี้แหละครับ คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลย พระโพธิสัตว์ได้สอนบทเรียนที่สำคัญที่สุดให้กับพระราชา บทเรียนที่ว่าด้วยเรื่อง ความกตัญญูกตเวทีครับ คือท่านสอนว่ามันไม่ใช่แค่การรู้ว่าใครเคยทำดีกับเรานะ แต่หัวใจสำคัญของมันคือการลงมือตอบแทนความดีนั้นต่างหาก คำสอนของพระโพธิสัตว์นี่ต้องบอกว่าเข้าไปถึงพระทัยของพระราชาเลยครับ พระองค์ทรงสำนึกผิด แล้วก็สั่งคืนยศศักดิ์ทุกอย่างให้กับช้างโอทิยาธิทันที และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ทรงปกครองบ้านเมืองโดยยึดมั่นในคุณธรรมข้อนี้ตลอดมาเลยครับ นิทานจากอดีตจบลงแล้ว แต่เรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบนะครับ เพราะนี่คือส่วนที่ผมว่าพีคที่สุดแล้ว คือตอนที่พระพุทธองค์ทรงเชื่อมโยงตัวละครทั้งหมดจากอดีตชาติ มาสู่ปัจจุบันชาติ และนี่คือบทสรุปที่ทำให้เราต้องอึ้งไปเลยครับ ช้างโอทยาธิผู้ภักดีในอดีต ก็คือช้างภัททวดีที่มาร้องทุกข์ในปัจจุบัน พระเจ้าทัฬหธรรมที่เคยหลงลืม ก็คือพระอานนท์พุทธอุปถาก และอำมาตย์ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองครับ เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมาก ว่าทุกการกระทำมันเชื่อมโยงและส่งผลถึงกันข้ามภพข้ามชาติได้จริง ๆ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้สอนอะไรเราบ้างล่ะ มาดูกันครับว่าแก่นของบทเรียนที่ยังคงทันสมัยมาจนถึงทุกวันนี้คืออะไร หัวใจของชาดกเรื่องนี้สอนเราง่าย ๆ เลยครับว่า คุณงามความดีและความซื่อสัตย์ภักดีเนี่ยมันไม่มีวันหมดอายุ การให้เกียรติและตอบแทนคนที่เคยช่วยเหลือเรา คือพื้นฐานสำคัญของสังคมที่ดีเลยครับ ในทางกลับกัน การทอดทิ้งคนที่เคยทำประโยชน์ให้เราในวันที่เขาอ่อนแอ มันก็คือความอยุติธรรมที่ร้ายแรงที่สุดรูปแบบหนึ่ง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วไปหมดแบบนี้ ถ้าความดีที่ใครสักคนเคยทำไว้มันถูกลืมไปตามกาลเวลา แล้วคุณค่าของความดีนั้น มันจะยังคงอยู่ไหม เป็นคำถามที่บางทีอาจจะไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดก็ได้ครับ